สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาที่ อำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านมาชมจุดที่แคบที่สุดของแม่น้ำโขงครับ คือระยะห่างระหว่างประเทศไทยกับลาวเพียงห้าสิบหกเมตรและเป็นจุดที่จะมีการทำการประมงริมน้ำโขงทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวจะมาตักปลาที่จุดนี้โดยเฉพาะในช่วงที่น้ำโขงลดนะครับช่วงนี้จะแคบมากทำให้ปลาที่จะวิ่งทวนน้ำหรือวิ่งตามน้ำจะผ่านจุดนี้ครับสามารถทำให้เราตักปลาได้ง่ายครับ อำเภอโพไซนะครับเดิมเป็นอำเภอที่เรียกว่าพื้นที่สีแดงผมเคยรับราชการอยู่ที่นี่ครับ ที่อำเภอโพไซครับเขามีเพลงประจำอำเภอนะครับชื่อว่าเพลงว่าหนุ่มโพไซแต่งโดยคุณสัญญารุ่งตะวันซึ่งเสียชีวิตไปแล้วนะครับเพลงนี้ความหมายดีมากผมชอบแล้วก็เคยมีโอกาสได้ประกวดร้องเพลงในงานประจำอำเภอนะครับได้ได้รางวัลรองชนะเลิศด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะร้องเท่าที่จำได้นะครับ อำเภอโพไซ เมืองไม่ใหญ่แต่คนใจดี อำเภอหนึ่งของราชธานีถิ่นอีสานเขตแดนไทยลาวหน้าร้อนก็ร้อน เหมันพัดมาหน้าหนาวหอบเอาไออุ่นหนุ่มสาว ไทยลาวพี่น้องสองฝั่ง อำเภอโพไซ ภูเขาน้อยใหญ่สลับซับซ้อนหาดสลึงหน้าแล้งสองคอนหน้าสะอ่อนที่นั้นสวย จัง มีเสาเฉลียงแม่น้ำโขงแห้งขอดขาดวังสวยที่สุดดุจหาดสวรรค์เบิ่งเทศกาลแข่งขันตกปลา เมื่อครั้งอดีตพื้นที่ถูกขีดให้เป็นสี แดง พลบค่ำตะวันอ่อนแสงสาดส่องสีแดงกระทบหน้าผา แววได้ยินเสียงมวลสำเนียงของสกุณา เหมือนดังดนตรีแววมาร่มรื่นพื้นป่าโขดหิน เป็นกอง อำเภอโพไซพุทธรูปองค์ใหญ่ตั้งสูงเฉียดฟ้า วัดผู้ปอมนอบน้อมบูชาใครปรารถนาได้ดังใจปอง วัดภูเขาเงิน อีกทั้งวัดภูเขาทองศูนย์รวมศรัทธาทั้งพ้องพี่น้องอำเภอโพ ไซ ก็ประมาณนี้นะครับเสียดายไม่มีดนตรีเนาะ ซึ่งในบทเพลงเนี่ยมันจะมีท่อนหนึ่งครับที่บอกว่า หาสลึงหน้าแล้งสองคอนหน้าสะออนถิ่นนั้นสวยจัง มีเสาเฉลียงแม่น้ำโขงแห้งขอดขาดวังสวยที่สุดดุจหาดสวรรค์เบิงเทศกาลแข่งขันตกปลาคือในวันนี้ครับเขามีเทศกาลแข่งขันตกปลานะครับก็จะเป็นทั้งชาวไทยในเขตของตำบลสองคอนนี่ครับอบต.เขาจัดงานก็จะให้ชาวบ้านนี่ครับ <coughs> มาร่วมกันแข่งขันตักปลานะครับ ผมมีโอกาสได้มาชมเป็นเสน่ห์มากครับครั้งหนึ่งในชีวิตจริงๆแล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่ที่อำเภอโพไซเนี่ยประมาณสองปีรับราชการที่นี่นะครับ ก็ถือก่อนที่จะย้ายไปอยู่ที่สกลนคร ก็ไม่ค่อยได้มาท่องเที่ยวครับแต่สำคัญคือสมัยนั้นกล้องมันยังไม่พัฒนาขนาดนี้ครับก็เก็บภาพบรรยากาศสวยๆครับของส่วนที่แคบที่สุดของแม่น้ำโขงมาให้ทุกท่านได้รับชมก็ แล้วก็เป็นงานเทศกาลประจำปีของอบต.สองคอนครับ ที่หาดสลึงและปากบ้องครับกับเทศกาลแข่งขันตกปลาเสียดายครับมาไม่ทันในช่วงที่เขาแข่งขันตกปลาว่าเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะลองหาภาพ จาก ยูทูบท่านอื่นยูทูบเบอร์ท่านอื่นหรือจากหน่วยงานอื่นที่ลงมาให้ชมด้วยนะครับขอบคุณครับสำหรับการรับชมในส่วนของคลิปนี้ครับ